สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา เล่นเกม Free Fire กันอีกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ 200 ผู้ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะแต่เรายังไม่ได้เชิญเพื่อน เดี๋ยวเราขอหาเพื่อนก่อน โอเคเพื่อนเราเชิญมาแล้ว ใครอยาก add ก็สามารถ add มาเลยนะชื่อตามนี้ กันแรง44ค่ะ ขออนุญาตถามเพื่อนกันนะคะ ชิโน่ เองจะเล่น44หรือว่าแบบ หมาป่า
สี่สี่
โอเคเล่น44นะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นกับเพื่อนกันนะคะ
เพื่อนเราก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ
สามารถกดติดตามผมได้นะคะ
จี๊ด
ไปกัน
เอ้า ข่อยยังบ่ได้เปลี่ยน skill
อ้าว
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
แหว ยังหนูยังไม่ได้ เปลี่ยน skill อ่ะ
The true clash is upcoming
นี่ ไม่เป็นไรหรอก
between me and Horizon.
รู้เรื่อง เพื่อนเปิดไมค์เหรอ เรามี clan เดียวกันสองคนนะก็คือเรากับเพื่อนเรา อันหนึ่ง
อะไรอ่ะอืม
ขอดูฝั่งนั้นกันเฮ้ยฝั่งนั้นมี clan เดียวกันสองคน เนาะ ฝั่งนั้นมี
ฝั่งนู้นแหละมันไม่ค่อยตึงมันต้องคิว
clan เดียวกันสองคนเด้อ เหมือนเราเลย
เป็นตัวเป็นแล้วเป็น
ตอนแรก พี่เหรอเนี่ย
วิ เฮ้ยอย่าขังฉัน
อุ๊ยไม่ได้ว่ะพี่คาหนีได้ไหม
ไปไม่ได้ติดเพื่อน
First blood.
ได้พี่เอา ขอยังพี่
หนูก็ดิ่งมาเหมือนกัน ช่วยด้วยเพื่อน
ถ้าหลังเยอะ
นั่นแหละน้องอ่ะมันลุม
อ้าวไอ้เหลืองซ้ำ
มันลุมน้องอ่ะ
เป็นคนตี
น้ำตก
Don't give up.
ตกนั่นเลย
That's not how you win a race.
ไม่ได้ดูชื่อ
ได้เวลาฮีโร่
ขอปืนให้เพื่อนได้ไหมอ่ะ ขอปืนหน่อย
มันจำน้องที่ทำอะไรพี่ ไม่ยอม ไอ้เสื้อสีเหลืองใช่ไหมทำน้องใช่
แม่หนูขอปืนหน่อยได้ไหม แม่ซื้อปืนมาหรือยัง
ผู้ชายเล่นอยู่ดีๆเล่นฉันสุดฉีดดีฉันเฉยเล่นแค่
อ่ะ
ไหม
เจ็บฟันจะหลุดแล้วเนี่ย
เอ้ยใครด่าวะเฮ้ย
เออ
ฟันจะหลุดแล้วเนี่ยไม่ยอมหลุดสักที
ไอ้เสื้อสีเหลืองพี่มาแล้วพี่
ไม่ให้ยาเลย
อุ้ย
ไม่ได้พี่ไม่อยู่เลยแล้ว
น้อง
เราจะได้คุณ
ไอ้ตัวเหลืองก็เจ็บหนักเหมือนกัน
First blood.
ไม่ใช่
เพื่อนเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
โอ้เบอร์สองโอ้
เฮ้ยจิโน่
ยังไงเพื่อนก็ตายเบอร์สองอะ แบบ
โอ้สองตัวเพื่อนเพื่อนตายตรงไหนมา
Double kill.
เพื่อนแบบ เพื่อนกักมากเลยเบอร์สอง
โอ้เพื่อนตายก่อน
เติมเอเนจีแล้ว
ทาน
เพื่อน ตาย
I don't give up.
เป็น
ก่อนแล้วก็มาว่า เรา
That's not how you win a race.
เลือกแล้วนะ
I always have a backup plan.
เอา
โอ้ skill ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเล่นก็เล่นไม่เป็น
ปืนอะไรพี่อะปืน
ปีศาจกุ๊กกุ๊กเข้าสิง
เน็ตติดท็อปเลย
เผื่อเอา skill นี้มา
โอ้พี่ชอบเล่นสไนเหรอ
ไม่
จะได้ติด top แล้วจะได้ติด top แล้ว
พี่ท็อปสไนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเวลาเล่นสไน
ใกล้แล้ว ใช่
อ้าวยังซื้อ snipe มาเหรอจีโน่
ปีศาจกุ๊กกุ๊กออกลง
อ๋อถ้าน้องตั้งเหลือน้องซื้อมาฝาก
ป้าต่อไปกูจะเล่น snipe กับมึงด้วย
เป็นไหม
เพราะเพื่อน
ระวัง
กำลังจะแพ้กัน
เดี๋ยวใบต้องปืนไว้ก่อน
ปีศาจกุ๊กกุ๊กเราตั้งเข้าสิง
นะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปดักหลังให้
เฮ้ยเอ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 ้ยว่าอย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 ่า
โอ้
ปีศาจ ปีศาจกุ๊กกุ๊กโดนลอยหลัง ปีศาจกุ๊กกุ๊กโดน
Double
นั่น
ลอยหลัง
kill.
วันนี้ยังโดนปืนพกยิงตายอ่ะ
บางจัด
เสียงเราก็จะ เบาหน่อยนะ
I don't give up.
หาปืน ดีๆแป๊บ
That's not how you win a race.
ปีศาจกุ๊ก
โต
ตาสุดท้ายแล้ว
กุ๊กโดน
โต
เล่นปืนนี้เลย
ปีศาจกุ๊กกุ๊กโดนยิง
เฮ้ยหรือเล่นอะไรดีวะ
ขอเพิ่มพลังแป๊บ
เอาเพื่อนแลกดิขอแลกปืนหน่อยอยากเล่นอะไรคู่ เพื่อนแลก อะไรคู่ ปืนนี้ภายใน
เพิ่ม
จิโน่ขอแดงหน่อยดิ
เกมเดียวเดียวมัน
เอออย่านะอย่านะ
จากที่โคมัสถึงแล้ว
อย่าให้โดนฝั่งเนี้ย
หรือจะใส่ฝา
ไม่เจอเจอจน
เล่นหมาป่าไหมน้อง
สวยเพื่อน
ก็ชอบเล่นสไน
First blood.
ทุกคน
เอ้าโดนยิง
เราอยู่บ้านกับ
อ
โอ้
เพื่อนนะ
่า สวัสดีพี่บอย บัส
อ๋อตายแล้ว
หนึ่ง
เราปั๊มยาอยู่ข้างล่าง
Double kill.
พี่เหลือคนเดียวพี่
ปีศาจกุ๊กกุ๊ก
อยู่ด้านล่างไอ้ผมสีเหลือง
ปีศาจกุ๊กกุ๊ก
ไหวเปล่า ตายยังอ่ะ
เนี่ย
ปีศาจกุ๊กกุ๊ก
ลงไปเลยพี่
ปีศาจ
สวย
เออ
กุ๊กกุ๊ก
โอ้ปืนเสียเลยอ่
ซ้ำด้วยพี่ซ้ำเลย
ปีศาจกุ๊กกุ๊ก
ะ อยากได้ปืนกลับ
แอคก็ได้พี่
คุณนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ปักธงแคนไง
โอ้เสีย ปืนฟรีอ่ะ
Don't give up. ของอยู่นี่ How you win a race.
ปีศาจกุ๊กกุ๊กนะฮะ
ตังให้น้องคุกก่อน
เอ้ยขอสไนหน่อย
ได้สองคิว
ใครก็ได้ซื้อสไนให้หน่อยฮะ
ขอปืนซองหน่อยครับเพื่อน
ใครเอาลูกซองตวงไว้เนี่ย
อุ๊ย
เพื่อนมันใจดีวะ
เออ
อยู่ดีๆก็ได้ปืนซองฟรี
คือแขนแม่
บอกว่าอยากได้ปืนซองก็ได้เลยเหรอทุกคน
หรือใครอยากมาเข้าแคนก็เข้าได้นะ
ชาร์จฟิลอะ
น้องน้องคนแรกเลย
อุ๊ยเจอ
เออ เข้าแคนก็สิ
เปิดร่างปีศาจสีชมพู
ลืมไปว่าไอวอยมีแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะได้
เอ้ย
ลอง
ลืม จำได้ยิ่งดีเลย
First blood.
อุ๊ย
แตกนึง
เข้าเลย
Double kill.
ปีศาจ
ก็หลังนี้
มีตัว
โอ้
เออ เจ็บ
Triple kill.
อื้อหือแม่
ปีศาจ
เอาเพื่อนซ้ำศพมันทำไมอ่ะ
มันไม่เห็นดีนะขอซับออกหน้าจอ
ตึงแล้วอ่ะ
I don't give up.
สี่มือเริ่มมาสี่มือเริ่มมาแล้ว
That's not
ไม่แล้วถ้ามันดูเพื่อนอยู่อ่ะ
แล้วก็เป็นตัว
ดูเขาไม่รู้เขามีคนนะ
อ้าว
ตอนนี้ก็เจ็บใจ ปี
ตายแน่
นี่ผม ห้าคิว
เราซื้อให้เองแต่ตังค์นาวไม่ลด
ได้ สอง
ขอ
แปลกๆปะ
ปีศาจ
เล่นปลาเจ็ดไปเลยนี่ไม่ไหว
ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะแล้วก็
เป็นอะไรวะ หมาป่าเดียวดายนี้
ตามมัน แต่ถ้ามันไม่เลือกมันเรียนแล้ว
ฝากติดตามเพื่อนเราด้วย เพื่อนเราชื่อช่อง
ไม่ให้
จีโน่เอ้ยไม่ใช่ เพื่อนเรา
ไม่ถึงผมได้ไง
ชื่อจีโน่นะแต่ชื่อช่องเราลืม
โอ
ถูกแป้ดในพวกไม้โคตรเนียนเลยนะ
เออ
ได้
ยิงหัวไม่จัง
เบอร์สองเบอร์สองชุบได้เบอร์สอง
First blood.
เลือดเขาเท่าไหร่อ่ะ
เบอร์สองก็ชุบได้ โอ้โหวงมาโอ้โหชิบหายละ
เออ เราเป็นเสียงผู้หญิงนะส่วนเพื่อนเราเป็น
อ้าว ไม่ทันขอโทษ
เยอะ เพื่อนยาเพื่อน มันเยอะ
โดน
หน้าสามคนก็หน่อย
เอาลองเอามันไป
โอ้โหได้ สวย แพ้ตอนนี้แพ้ เล่นนี่สไนคู่สองคนแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ดูมึงดูเชิงไว้มึงดูเชิงไว้ด้านหลัง
เป็นสั่งไม่เป็น
ด้านหลังมาแล้ว
แปะ
Double kill.
ไม่โดนนะมันปรับนี่ไม่โดน
เพื่อนเอ้ย มา
ดีนะมีที่ป้องกันอยู่อะ
โอ้แพ้อีกแล้วอ่ะ
เต็มยศเลย
นอนนี่ไม่มีเลย
โหทำไมแรงมันหลีแบบเยอะอ่ะ
เฮ้ย รอดแล้ว
จากแรงแดงเหลือแรงเนี้ย
เราไม่รอด
ยังไม่เคยขึ้นแกนสักครั้งเลย
เหมือนกัน
อยากขึ้นแกน
Apparently, I'm special enough to be the
อ๋อไม่มี
ไม่มี
chosen one.
ปืนโปรดเลยอะตอนเนี้ย
ฉันรวย
เฮ้ย กับอย่างนี้ก็ดีนะ
เราไม่เล่นประมาณแล้วตอนนี้
No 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 เราซื้อปืนนี้ได้เราซื้อปืนนี้ได้เนี่ย เรามีปืนนี้เรามีปืนนี้
ให้ได้ดาวเวอร์
เอ้า มัวแต่เล่นไม่ได้ซื้อปืน เอ้า
เรียบร้อยฮะ
ทุกคนเรามัวแต่เล่นเราลืมซื้อปืนอ่ะ
เราเล่นในคอมอยู่นะ
ขอปืนหน่อยดิโน่ เอาปืนมา เอาปืนมา
ไม่
นี่คือการปล้นปืน
First blood.
ไปช่วยเพื่อนก่อน
ขอปืนหน่อย ไม่มีปืน
ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนไปนู้น แวะอ้วกอ้วก ทำนะ เฮ้ย ดู
น้อยยิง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 
Double kill.
สวย
วิธีเอาชนะปืน
ขอบคุณเยี่ยมเลย
ต้องเล่นโอไลออน
Hooray! That was fast! Just like me.
ต้องเล่นโอไลออนถึงจะชนะปืน ไปเตะบอลเราดิ ไป
ถึงว่า เติมไปโน่ต้องเติมเปล่า
เติมไปนิดเดียวแค่
นาเติมปะ
500 กว่าบาทเอง
ไม่อะแต่ตอนนี้เน็ตปิงอะ
ไหนขอดูท่าเต้นหน่อย
อันนั้นมันรหัสเก่าขายไปแล้ว
โอ้ยเน็ตปิงจังวะ
อันเนี้ย
อันนี้รหัสใหม่
เติมปะ
เน็ตปิง
ไอ้น้องฝากดูหน่อยเน็ตปิง
เติมปะ
กูเน็ตปิงไม่ได้เติม
ไหนเรากดดูดิดูท่าเต้นอะไร
ตัวกากๆทั้งนั้นตัวเกลือทั้งนั้นมีแต่อันเนี้ย
ไอ้น้องเน็ตกูปิง
เพื่อนยิงดาว
กูตายยังอะ
อ๋อเหี้ยยิงหมดเลย
กูตายยัง
เฮ้ยกูโดนตรงไหนวะ
First blood.
ไอ้น้องกูตายยัง
ยัง
ช่วยด้วย
ระเบิด
มันอยู่ไหนอะอีกตัวนึงอะ
ตรงนี้
Double kill.
โลแบบ ดิจิตอลดิจิตอล
บิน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 
Hooray! That was fast! Just like me.
ที่ได้ยินเสียงคนแบบนี้ คือบ้านเราขายของ
ของอยู่นี่
ไม่ใช่บ้านเรานะบ้านเขา ขอของหน่อยได้ไหมตังค์หมดแล้วอ่ะเหลือแค่ นี้เองอ่ะ ขอของหน่อยได้ไหมอ่ะไม่มีตังค์ซื้อของอ่ะ
โหเขาซื้อสไนไปอันเดียวเขาไม่มีตังค์แล้ว
นาวก็ซื้อปืนไปอันเดียวนาวก็ไม่มีตังค์
เดี๋ยวเขา
นาวอยู่ข้างบนนะเอ้ยนาวอยู่ข้างล่างนะ
เอ็งมาอยู่กับเขาได้บ้านด้านบนถ้าเกิดมีตัวบุกมา
ได้แต่ตอนนี้เพื่อนเจอตัวไม่ไหวแล้ว เอ็งไม่ไปช่วยเพื่อนนะจิโน่
First blood.
เชี่ย skill ลอยมาเลย
อุ้ย
บอกแล้ว skill ลอยมาเลย
เล่นโคตรโง่สไนเนี่ย
อุ้ย
อ้าวได
เล่นแล้วก็ยิงไม่โดน
้ อย่างนี้เหรอ เปิดล่างปีศาจปิ๊กเลย
ทุกคนได้ยินที่เขาพูดไหม
โอ้โหพูดอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเข้าหัว
เปิดล่างปีศาจปิ๊กเลย นาลงมานะเราเสียเปรียบ
วงบีบอ่ะ โน่ไหวเปล่า เดี๋ยวไปช่วย
มันมีด้านบนครบอยู่อะ
อุ้ยอุ้ยไอ้โน่กูติดไอ้ว่ามึง ไปหามึงไม่ได้นี่ อุ้ยอุ้ย โน่ข้าง ข้าง
โอ้ติดวงอะไรอ่ะงงอ่ะ
ลายโง่เหี้ยเล่นโคตรโง่
ได้ยินเพื่อนไหม
ซื้อส
โอ้
อ่ะ
ไนมา
เพื่อนแล้วไปตายโง่ยังไงอ่ะ
เล่นทำไมวะ
โง่ยังไง
มึงซื้อมาแล้วก็ไม่เล่น
Hooray! That was fast.
เล่นทำไม
Just like me.
โอ้ยตายโง่เลย
โอ้ ยังไป ตายโง่เลย
เพื่อนใจดีมาก
กูไม่ได้ด่ามึงครับไอ้ตุ๊ด
แต่เองเขาต่อยมือเองไม่พูด
เองทีตัวเองตายไม่มี
ตายไม่มีใครว่า
ทุกคนตอนนี้มีแบบเถียงกันอยู่นะ คือแบบงงอ่ะ
เอาระวัง เอาระวัง เฮ้ยปล่อยให้เพื่อนตายเออนั่นแหละ
แม่ต้องชุบแม่ต้องชุบเพราะเพื่อนด่า
เบอร์สี่เราช่วยเบอร์สี่
First blood.
ใช่ใช่ใช่เบอร์สี่ไม่ได้ด่า
ใช่เหรอ ใครเพื่อนไหม
อุ๊ยหลัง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  มาเก็บของอ่ะ
โอ้สุดชีวิต
ไม่ได้เห็นไหมมันโปรเองเห็นไหมเขากางโคโน่แล้วตายได้ไง
โอ้สุดชีวิต
Double kill.
เห็นปะกางโคโน่แล้วตายได้ไง
สู้สุดชีวิต เอาเนาะ อันนี้
อืม
เข้าไปดิโป้โป้
ขอของ
วิ
โป้โป้
หน่อย
ปืนนี้ก็
เอาซื้อให้หน่อย
แรงด้วยครับ
เอาซื้อให้หน่อยไหม ซื้อของให้หน่อย
ขอบคุณนะ
ซื้อของให้หน่อยเร็ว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 
ขอของหน่อย
มึงดูตังกูก่อน
โอ้จะไม่มีไว้เล่นเนี่ย จะมีแค่บอลเดียวเนาะ
กูก็มีแอดวอลลูกเดียว
ระวังนะอย่าไปคนเดียว อยู่กับเพื่อนไว้อยู่กับเพื่อนไว้
ขอของหน่อย
อุ้ย
เอา
ไปตรงนั้น
ทุกคนเมื่อกี้เราเผลอกดปิดคลิปขอโทษด้วยนะ
เอาต้องระวังนะ
เดี๋ยวเราขอปีนเข้าหน้าต่างบ้านแป๊บ
อยู่กับเพื่อนเลยยังอยู่กับเพื่อนเลยขออ้อมให้เอาขออ้อมให้
อุ้ย
First blood.
คุณผมจับ
ขอยาหน่อยคอยชิตายแล้ว
เอาไข่ที่โดน
Double kill.
ไปเก็บของแล้ว เอาแล้วเพื่อนซ้ำศพมันน่ะ ไอ้โน่เพื่อนซ้ำศพ
ขอโทษทีนะเรา
Hooray! That was fast! Just like me.
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ไม่รู้สิจะพูดไงดี
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
ค่อยซื้อปืนแล้ว ค่อยบ่มีตังค์ ซื้อของให้ค่อยได้บ่
ขอของหน่อย
ไม่มีใครซื้อของให้ค่อยได้เลยหรอ
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
เจออย่างนี้ไม่อยากชนะเลยเพื่อนด่า
ไม่อยากให้เราชนะแต่ว่าเพื่อนดาวรถอะ อยากให้เกมบั๊กให้เพื่อนดาวรถอะ
ล้าคิวด้วย
อยากให้เพื่อน
ล้าคิวด้วย
แบบ
First blood.
อยากให้เราชนะแต่ว่าเพื่อนดาวรถอะ
ไม่เอามันล้าง
แบบ นู่น
อยู่ไหนอยู่ไหนขอ โอ๊ย ล้าง มันจะเป็น
ทุกคน ตาสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ที่จะ
ช่วยด้วย
Double kill.
โอ้ยอย่าแพ้เลยขอร้อง
โอ้เพื่อน
Double kill.
เย้ทุกคนชนะแล้ว
กดพร้อมกดพร้อม
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ใช่ครับบ๊ายบาย